ตามมาเร็วเร็วเร็วเราเที่ยว อ้าวหนึ่ง เฮโล สอง สาม สี่ ถึงจะได้บอกเพลงก็ไม่ว่าสามปากก็มาไม่โกงนะไม่ว่าสี่ปากสวัสดีจ้าก็ไม่ว่าสามอ้ออ้อก็ไม่ว่าหนึ่งเฮโลนะแต่ที่ว่าไง สามารถที่จะทำในคัน สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกันเธอกับฉันพบกัน อะไรวะขึ้นไปแล้วเราเฮโลแล้ว ไม่ต้องขึ้นตามเลยเฮโลเลยเฮโลดังๆเลยเอามาสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกันเธอกับฉันพบกัน เฮโล ตบมือให้นิ่งเฉยตบมือกันเถิดเลยพวกเราคือเพื่อนกันตบมือให้ดังเจ็บก็ช่างป่าไรเจ็บก็ช่างป่าไรตบมือกันสองคนตบมือกันสองคนทักทายตบมือกันสองคน ตบมือกันสองคนพรุ่งนี้ตบมือกันสองคน ตบมือกันสองคนตบมือกันสองคน ตบมือให้ยังอย่ามัวฟังนิ่งเฉยตบมือกันเถิดเลยพวกเราคือเพื่อนกันตบมือให้ยังเจ็บก็ช่างป่าไรเจ็บก็ช่างป่าไรตบมือกันสองคนตอนนี้ป้าตบมือกันสองคนนะตบมือกันสองคนไปยืนลุกขึ้นมานะ ลุกยืนเลยนะนี่ เอาเลย เอาเลยตบมือกันสองคนอ้าวตบมือกันสองคนตบมือให้ดังอย่ามัวฟังนิ่งเฉยตบมือกันเถิดเลยพวกเราคือเพื่อนกัน ตบมือให้ดังเจ็บก็ช่างป่าไรเจ็บก็ช่างป่าไร ตบมือกันสามคน สามคนตบมือกันสามคนตบมือกันสามคนไอ้ที่สี่คนแล้วไม่รู้เป็นกันนะคนแล้ว ไอ้เนี่ย อย่ามัวฟังนิ่งเฉยตบมือกันเถิดเลยพวกเราคือเพื่อนกันตบมือให้ดังเจ็บก็ช่างป่าไรเจ็บก็ช่างป่าไรตบมือคนเดียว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 แล้วตบมือคนเดียวตบมือคนเดียวตบมือแบบไม่มีเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตบมือให้กันอย่ามัวบังนิ่งเฉยตบมือกันเถิดเอ่ยพวกเราคือเพื่อนกันตบมือให้ได้เจ็บก็ช้ำปะไรเจ็บก็ช้ำปะไรตบมือกันสองคนนะตบมือกันสองคนอุ้ยตบมือกันสองคนนะตบมือกันสองคนโอ้ยตบมือกันสองคนตบมือกันสองคนจ้าตบมือกันสองคนตบมือกันสองคนอ่ะอันมาต่อละของงาน
ข้างซ้ายก่อนนะคะ ใครเป็นตะคริวบ้างใครจะเป็นตะคริวบ้าง นั่นแหละค่ะเพราะว่ากล้ามเนื้อมัน นะคะเอาบีบค่ะบีบตรงนี้ก่อนใครที่จะเป็นตะคริวนวดที่น่องก่อนนะคะ นวดกล้ามเนื้อก่อนเพราะว่ากล้ามเนื้อมันตึงมันจะกลายเป็นตะคริวได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างค่ะข้างขวาต่อนะคะ ยืดให้ตึงนะคะ1มองขึ้นก่อนนะคะกระดกปลายเท้าขึ้นก่อนนะคะ 5 6 7 8 9 10โอเคนะคะท่าต่อไปนะคะ